การมาไลฟ์ให้ความรู้แล้วก็ตอบคำถามคุณแม่คุณพ่อแล้วนะคะ ทางเพจแล้วก็ทาง YouTube ค่ะ แล้วก็สวัสดีทาง TikTok นะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ เช็คภาพเช็คเสียงนะคะ แล้วก็กดแชร์ไลฟ์นี้ให้พี่กันนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วลองเช็คภาพเช็คเสียงแล้วก็ทักทายกันมาได้เลยนะคะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาค่ะ วันนี้ก็มาไลฟ์ให้ความรู้นะคะ ในเรื่องของพื้นฐานอารมณ์ของเด็กค่ะ เพราะบางครั้งคุณพ่อคุณแม่จะสงสัยว่าทำไมลูกบางคนเลี้ยงง่ายบางคนเลี้ยงยากค่ะ คลิปนี้มีคำตอบนะคะ เดี๋ยวเรารอสมาชิกสักครู่นะคะ สวัสดีทาง TikTok นะคะ พี่กันนมแม่มาไลฟ์ให้ความรู้ค่ะ เด็กบางคนทำไมเลี้ยงง่าย บางคนทำไมเลี้ยงยากค่ะ เราจะได้มารู้จักลูกของเราให้มากขึ้นค่ะ เตรียมฟังนะคะ แล้วก็ลองบอกพี่กันมาว่าลูกของคุณพ่อคุณแม่เป็นลักษณะเด็กแบบไหนค่ะ มีพื้นฐานอารมณ์แบบไหนนะคะ คุณพ่อคุณแม่จะถามว่าทำไมลูกหนูถึงเลี้ยงยากจังเลยคะพี่กัน หนูเห็นน้องข้างบ้านเลี้ยงง่ายมากเลยค่ะ ทำไมลูกหนูไม่เหมือนกันเลยอ่าหรือว่าในขณะที่พ่อแม่เดียวกันเนี่ยเด็กสองคนพี่น้องก็ไม่เหมือนกัน บางคนพี่เลี้ยงง่าย บางคนพี่เลี้ยงยากนะคะ คนที่เจอพี่เลี้ยงยากนะคะส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่ค่อยอยากมีคนที่สองเนาะอ่าบางคนบางคนพี่เลี้ยงง่ายพอมีพี่เลี้ยงง่ายปุ๊บก็เลยมีคนที่สองพอมีคนที่สองออกมาปุ๊บโอ้ทำไมลูกคนที่สองเลี้ยงยากกว่าลูกคนแรกอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีมีคำถามมีความสงสัยกันมาแบบนี้นะคะ สิ่งที่ทำให้เด็กแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกัน เพราะว่าเขาบอกว่าเกิดจากเรื่องของพื้นฐานอารมณ์ของเด็กแต่ละคนนะคะ โดยพื้นฐานอารมณ์เนี่ยมันเป็นพื้นฐานอารมณ์ก็คือความหมายก็คือการตอบสนองต่อโลกนะคะ ต่อโลกกว้างใหญ่ของเราเนี่ยค่ะ เป็นการตอบสนองต่อโลกที่เป็นพื้นฐานอารมณ์ที่มีมาติดตัวเด็กมาตั้งแต่เกิดค่ะ อ่า เราก็ดูว่าเราจะได้เด็กที่มีพื้นฐานอารมณ์แบบไหนออกมานะคะ แต่เขาบอกว่าพื้นฐานอารมณ์เนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับกรรมพันธุ์ ประวัติการตั้งครรภ์ สารอาหาร หรือแม้แต่อารมณ์ของคุณแม่ช่วงตั้งครรภ์ก็เกี่ยวเนื่องกันนะคะทำให้เด็กมีพื้นฐานอารมณ์ที่แตกต่างกัน อ่าก็นอกจากดวงที่จะได้มาแล้วก็คือขึ้นอยู่กับคุณแม่ช่วงตั้งครรภ์ การดูแลของคุณพ่อ การกินอาหารของคุณแม่นะคะ อารมณ์ของคุณแม่ เออ พันธุกรรมนะคะ ทีนี้แล้วลูกของเราเนี่ยจะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อไม่ยังไม่เข้าใจคำว่าพื้นฐานอารมณ์ก่อน พื้นฐานอารมณ์ก็คือเป็นลักษณะที่เด็กตอบสนองนะคะ ต่อสถานการณ์แตกต่างกันนะคะ เช่นเด็กที่มีอารมณ์พื้นฐานอารมณ์ที่แตกต่างกัน อาจจะตอบสนองต่อเหตุการณ์บางอย่างที่แตกต่างกัน เช่น เด็กคนหนึ่งเพิ่งดูไม้ดอกไม้ไฟเป็นครั้งแรก เด็กคนนั้นก็จะร้องกรี๊ดกราดสนุกสนานในขณะที่เด็กอีกคนนึงนะคะไปดูดอกไม้ไฟแต่รู้สึกกลัวไม่ชอบร้องไห้หลบหลังคุณแม่เอ๊ะทำไมไม่เหมือนกันทั้งๆที่เด็กสองคนเนี่ยเพิ่งดูดอกไม้ไฟครั้งแรกเหมือนกันอ่าเพราะว่าเด็กสองคนนี้มีพื้นฐานอารมณ์ที่แตกต่างกันค่ะ โดยพื้นฐานอารมณ์เนี่ยนักจิตวิทยาเนี่ยแบ่งออกเป็นเด็กสี่แบบพื้นฐานอารมณ์สี่แบบค่ะฟังให้ฟังให้ดีนะคะแล้วก็บอกให้พี่กันทราบนิดนึงว่า ลูกของคุณพ่อคุณแม่เป็นเด็กที่มีพื้นฐานอารมณ์แบบไหนกันบ้างอ่า อันดับแรกค่ะทุกท่านก็คงจะอยากได้อันดับแรกค่ะพี่กันว่านะคะเด็กเลี้ยงง่ายค่ะอิชิชายนะคะ ใครมีลูกเลี้ยงง่ายก็เป็นความโชคดีเนาะเด็กกลุ่มนี้จะเลี้ยงง่าย เชื่อฟังคำสั่งของพ่อแม่ร่าเริงนะคะมีความสม่ำเสมอคงที่มีแพทเทิร์นการใช้ชีวิตหรือพฤติกรรมในแต่ละวันเนี่ยเหมือนเหมือนกันมีเวลากินเวลานอน เล่นที่ค่อนข้างแบบเป็นเวลาเดิมๆแล้วก็ค่อนข้างเป็นระบบ ขับถ่ายง่ายเป็นเวลาเป็นเด็กที่ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆได้ง่ายนะคะซึ่งเด็กกลุ่มนี้จะมีทั้งหมด ทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะใครมี ลูกเลี้ยงง่ายก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะนะคะในเด็กเลี้ยงง่ายเพราะว่าเรามีถึงลักษณะเด็กสี่แบบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่เป็นเด็กเลี้ยงง่ายดังนั้นคุณพ่อคุณแม่หลายท่านก็คงจะมีลูกที่เลี้ยงง่ายนะคะซึ่งซึ่งวิธีการเลี้ยงดูเด็กกลุ่มนี้ค่ะไม่ใช่ว่าเลี้ยงง่ายปุ๊บฉันก็ปล่อยไปตามทางตามตามมีตามเกิดเลยเพราะว่าลูกเลี้ยงง่ายสบายๆชิวๆอันนี้ไม่ใช่ไม่ได้นะคะ สิ่งหนึ่งที่พี่กันอยากจะบอกว่าวิธีการเลี้ยงดูเด็กกลุ่มนี้ค่ะครอบครัวระวังนะคะบางทีด้วยความที่เขาเลี้ยงง่ายนอนง่ายกินง่ายเราก็เลยไม่ได้ไปกระตุ้นพัฒนาการเขาปล่อยให้เขากินนมอยู่กับขวดนะคะแล้วก็หลับไปตื่นมาก็นอนเล่นคนเดียวไม่ต้องพ่อแม่ไม่ต้องไปอุ้มอะไรอย่างเงี้ยเด็กก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของการขาดการกระตุ้นพัฒนาการ ซึ่งก็เจอเยอะเหมือนกันบางทีเด็กที่กินขวดนมเนี่ยเขาจะติดอยู่ขวดใช่ป่ะเขาก็มีความสุขของเขาแล้วแหละเขาก็ไม่ได้เรียกร้องให้พ่อแม่ไปเล่นกับเขาเพราะพ่อแม่เห็นว่าลูกไม่ได้ร้องไม่ได้อะไรไม่เข้าไปก็เลยขาดการพูดคุยขาดการสบตากระตุ้นพัฒนาการต่างๆอันนี้ให้ระวังนะคะ อ่าทีนี้ ถ้า อีกอย่างหนึ่งเด็กเลี้ยงง่ายเนี่ยจะถูกผู้ใหญ่ตามใจเนื่องจากอะไรคะเด็กคือผู้ใหญ่จะรักและเอ็นดูไงลูกไม่เคยเรียกร้องอะไรเลยนะคะ ก็อาจจะทำให้เขามีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเพราะเด็กอาจจะถูกตามใจมานะคะดังนั้นก็คืออันนี้ต้องคอยเมื่อเขาโตขึ้นมาหน่อยเป็นวัยต่อแตะเนี่ยเราต้องเริ่มสอนวินัยเขาในเด็กกลุ่มนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเด็กกลุ่มนี้นะคะเมื่อเขาเชื่อฟังคำสั่งคุณพ่อคุณแม่ดีเลี้ยงง่ายเชื่อฟังพ่อแม่ ถ้าเด็กกลุ่มนี้ขาดการคิดและลงมือทำอะไรด้วยตัวเองเนี่ยบางทีเขาจะไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจไม่มีความมั่นใจเพราะเขาไม่เคยคิดและทำอะไรได้ด้วยตัวเองดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ห้ามบังคับหรือว่าออกคำสั่งทุกกระเบียดนิ้วให้เขาคิดแล้วก็ลงมือทำนะคะด้วยตัวเองบ้างอ่าสำหรับเด็กกลุ่มนี้ก็มีคำแนะนำเรื่องของการเลี้ยงดูประมาณนี้นะคะ ใครอยู่ในกลุ่มนี้แล้วบ้างคะ เดี๋ยวขอดูนิดนึงอยากรู้ว่าใครมีลูกเลี้ยงง่ายบ้างคะ มีใครมีลูกเลี้ยงง่ายไหม คำนี้คำถามมัน คอมเมนต์มันจะมาช้านิดนึงเนาะต่อไปเป็นเด็กกลุ่มที่สองค่ะ เด็กกลุ่มที่สอง เด็กกลุ่มที่สองค่ะ เด็กเลี้ยงยากอ่าเด็กเลี้ยงยากคือตามคำตามชื่อกลุ่มที่สองเลยค่ะคือเด็กเลี้ยงยากเลี้ยงยากจริงๆคือเขาค่อนข้างจะมี เอ่อมีเวลาชีวิตที่ไม่แน่นอนนะคะ เช่นมักจะนอนหลับยาวตลอดคืนได้ยากกว่าเด็กทั่วไปก็คือตื่นกลางคืนบ่อย หิวบ่อยเวลาง่วงไม่คงที่ขับถ่ายยากอารมณ์หงุดหงิดงอแงง่าย มีการต่อต้านหรือแสดงอารมณ์ที่รุนแรงที่ค่อนข้างชัดเจนนี่คือกลุ่มเด็กเลี้ยงยากนะคะ เด็กกลุ่มนี้จะมีประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ลูกใครหลับยาวยากนะคะลูกใครอึยากหิวไม่เป็นเวลาหงุดหงิดงุนง่านอันนี้อาจจะเป็นเด็กกลุ่มนี้ได้ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ถึงแม้ว่าชื่อกลุ่มจะบอกว่าเป็นเด็กเลี้ยงยากนะคะวิธีการเลี้ยงดูกลุ่มนี้นะคะพ่อแม่ต้องพยายามทำความเข้าใจนะคะทำความเข้าใจในอารมณ์หรือหรือการแสดงออกของลูกว่าเนี่ยลูกกำลังต้องการอะไรและตอบสนองให้เหมาะสมและถูกต้องอ่ะเด็กกลุ่มนี้ก็จะกลายเป็นเด็กเลี้ยงง่ายได้ คนเลี้ยงต้องพยายามเข้าใจแล้วก็ศึกษาเขาให้มากนะคะ เขาจะได้ปรับตัวและเลี้ยงง่ายได้ในที่สุด เด็กกลุ่มที่สามค่ะเด็กปรับตัวช้าเด็กปรับตัวช้ามีอะไรบ้างนะคะเด็กกลุ่มนี้คือ มีบุคลิกภาพที่น่าสนใจและแตกต่างไปจากเด็กเลี้ยงง่ายและเด็กเลี้ยงยากนะคะ ถ้าเราเรียกอีกคำพูดหนึ่งเขาบอกว่าเด็กกลุ่มนี้เป็นเด็ก ขี้อายเพราะว่าเขาปรับตัวยากตัวปรับตัวช้าเนี่ยเขาจะเป็นกลุ่มแบบเด็กขี้อายคือจะมีลักษณะนิสัยลักษณะนิสัยคือค่อนข้างเก็บตัวไม่ค่อยชอบเวลาที่ต้องใช้เวลาในการปรับสิ่งต่างๆมา นะคะก็คือชอบอยู่อะไรกับเดิมๆเล่นอาหารกินอาหารเดิมๆของเล่นเดิมๆเล่นกับคนเดิมๆนะคะไม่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 อยาก ลองอะไรใหม่ๆนะคะไม่อยากปรับตัวนะคะ เด็กกลุ่มนี้อาจจะมีการแสดงอารมณ์ทางลบบ่อยแต่มักจะไม่รุนแรงและชัดเจนนะคะ เด็กปรับตัวช้าหรือเด็กกลุ่มขี้อายเนี่ยจะมีประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเด็กทั้งหมดนะคะโดยวิธีการเลี้ยงเด็กกลุ่มปรับตัวช้านี้นะคะคุณพ่อคุณแม่ห้ามบังคับหรือยัดเยียดต้องคอยช่วยเหลือหรือดูแลเขาเนี่ยเวลาที่เขาต้องการการเวลาในการปรับตัวเราอาจจะต้องให้เด็กปรับตัว นานกว่าคนอื่น กว่าเด็กคนอื่นที่เขาไม่ได้มีลักษณะพื้นฐานอารมณ์แบบนี้ เช่นถ้าลูกต้องฝึกทำอะไรสักอย่างหนึ่งต้องให้เขาค่อยๆเรียนรู้ช่วยเหลือไม่ยัดเยียดว่าเอ๊ะทำไมทำไม่ได้ทำไมทำไม่ได้อันนี้ไม่ใช่นะคะ เด็กจะค่อยๆปรับตัวได้แล้วก็เขาจะทำได้ในที่สุดต้องให้เวลาเขาเด็กกลุ่มนี้นะคะเช่นถ้าเราจะฝึกเรื่องของการเลิกแพมเพิร์สหรือผ้าอ้อมสำเร็จรูปเด็กกลุ่มนี้ก็จะปรับตัวได้ช้ากว่าเราก็ต้องให้เวลาเขาเช่นกันนะคะ ลักษณะเด็กกลุ่มที่สี่นะคะคือเป็นเด็กที่มีลักษณะมิกหรือว่าลักษณะผสมผสานค่ะก็คือเป็นเด็กที่มี สามอารมณ์พื้นฐานเนี่ยอยู่ในตัวเดียวกันในตัวในตัวเด็กคนเดียวเออนะคะก็คือขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะคะพี่ว่าเด็กกลุ่มนี้ก็ค่อนข้างจะเยอะประมาณสัก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ อ้าวล่ะทีนี้พอเราจะรู้และเข้าใจพื้นฐานอารมณ์ของลูกเราแล้วนะคะ ทีนี้ที่เราจะจะต้องคุณพ่อคุณแม่นะคะที่มีเด็กเลี้ยงยากบางทีก็ท้อนะคะ อย่างที่พี่แกนบอกถ้าเรารู้จักรู้ใจและตอบสนองเขาถูกต้องเขาก็จะกลายเป็นเด็กเลี้ยงเลี้ยงง่ายขึ้นมาได้นะคะ ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เราต้องทุกทุกทุกพื้นฐานเราต้องค่อยๆปรับทำความเข้าใจลูกแล้วก็ค่อยๆเลี้ยง เลี้ยงไปนะคะเขาก็จะได้เติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็มีเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพอ่านะคะ เนี่ยก็มานำมาฝากนะคะสำหรับเด็กลักษณะสี่แบบนะคะซึ่งในเด็กที่เลี้ยงยากก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะแล้ว ก็พยายามทำความเข้าใจลูกเนาะ เดี๋ยวถ้าเราเข้าใจดีเลี้ยงเขาถูกต้องเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นเด็กเลี้ยงง่ายได้เออเพราะเรารู้ใจเขานะคะ เอาล่ะไปก่อนนะคะอุ้ยยังฟังกันอยู่เยอะเลยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ